กี้เป็นครั้งแรกในชีวิตโอ้ยทำลายผู้ปาก ทำไมจะประขมอ่ะ ครั้งแรกในชีวิตนะครับไปแล้วครับหนึ่งสองสามเอ้ยหลุดไหมได้ทางหลุดไหม ซึ่งหมายที่ผมนั่งตกอยู่ตรงเนี้ย ปลาซิวนี่ตักขนาดเนอ เยอะชี้เป่งเลยไม่ถึงสิบนาทีดู หลุด ตัวปลาเราจะเกี่ยวตรงนี้นะครับ ตรงคีบหลังก่อนนิดเดียวนะครับผม ก่อนนิดเดียวเขี่ยไอ้นี้ออกก่อน มันจะแข็งแรงสุดคือตรงนี้นะครับอย่าไปเกาะเข้าโดนตนตัวเขานะ มันกินคันนี้ครับไม่ใช่กินคันนี้ครับโอ้ มันกินอีกคันนึงครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดลอกก่อนหนึ่งสองสามมันกินซะจนโอ้โห ดูฮะ มันกินคันนี้นะฮะคันคันที่ใกล้ผมสุดเลยผมถึงบอกมันขยับอยู่เมื่อกี้ ดูสิ มันแหละจนพรุนมาเลย เฮ้ยเฮ้ยคันนี้มีอาการคันนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้นี่ไปแล้วครับ ยาวยาวยาวไปแล้วอุ้ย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  พุ่งไปแล้วไปพุ่งไปอยู่นะครับ วัดเลยดีไหมฮะวัดเลยดีไหมฮะวัดเลยลองวัดดูนะครับผมจะลองวัดดูครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ หนึ่งสองสามครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมสวัสดีลุงเรสะพายคันมหรสพคนชอบตกปลานะครับ วันนี้พาเพื่อนเพื่อนมานี่ครับผม มาในปะโคเลยครับเราอยู่มาอยู่กับปะโควันนี้เราจะมาตกปลากราย
เป็นครั้งแรกในชีวิต
ผมเตรียมอุปกรณ์มาเป็นคัน สิบฟุตนี่นะ เตรียมมาเลยวันนี้ นี่นะครับอุปกรณ์ก็อยู่ในรถนี่นะครับนี่นะครับเนี่ยอีกสองขวดนี่นะครับในการล่าเหยื่อก่อนนะครับเราจะเอาเหยื่อสดนะครับในการตกปลากรายนะครับสูตร
เดี๋ยวเราจะใช้อีกขวด
<coughs> สูตรนี้ ก็มี เพี้ยนเพี้ยนนะฮะเพี้ยนเพี้ยนที่แนะนำมานะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับเส้นทางเราอยู่นู่นนะครับเราจะไปตกกันทางนู่นนะครับตรงตรงตรงมุมนู่นนะครับผม ตะกี้ผมจะลงตรงนี้แล้วนะฮะแต่ว่ามัน ลงไปบ่ได้นะ <laughs> เนี่ยผมลงไปถางดูแล้วจริงๆถ้าได้ตรงนี้จะดีมากเลยนะ มุมเนี้ยนะ นี่นะถ้าได้ตรงนี้นะโอ้โหแบบ แต่เราก็ตีออกไปแต่ว่ามันติดต้นไม้แล้วก็ ไม่มีมีดใหญ่ฮะ ตัดไม่ได้ โอ้โหได้ตรงนี้นะโอ้ยสุดยอดแล้วตรงนี้ถ้าได้ตรงนี้นะ นี่นะโอ้นี่เหมาะขนาดถ้าได้ตรงนี้นี่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปตรงมุมแล้วกันฮะ โอ้ยหนุนหนุนหนุนปลาขึ้นโอ้โห มันจะตีถึงไหมแล้วนอนนี่ ก็คงตีกลางๆนี่แหละมีเวลาแค่สามชั่วโมงนะครับบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ห้าโอ้ยสี่ชั่วโมงประมาณสี่ชั่วโมงนะโอเคไป เดี๋ยวเราจะไปขนของกันก่อนนะครับ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี คน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หนอ หากคืนนี้เธ เงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจ ไป หา รอเธอหวนคืนมานั่งเคียงคู่กัน เหมือนเก่า
ครับก็ มาถึงหมายแล้วนะครับผม สิ่งแรกที่เราต้องทำนะณปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องทำก่อนเลยนะครับ ก็คือการ ไปเอาเหยื่อสดครับผมก็คือเราจะใช้ขวดน้ำแบบนี้นะครับ วิธีการทำก็คือเอาขวดน้ำแบบนี้ตัดหัวครับผมตัดจึกออกนะฮะ เสร็จแล้วเราก็สวมเข้าไป แบบนี้ครับ แต่ตรงนี้เราเจาะรูนะฮะ ตรงนี้เราจะเจาะรูนะครับเพี้ยนๆนะเราจะเจาะรูไว้พรุนเลยนะฮะนี่นะฮะ ตรงนี้เราไม่ปิดนะเราก็จะเป็นแบบนี้เราไม่เราไม่ทำอะไรกับมันเราแค่เสียบเข้าไปอย่างนี้เฉยๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเชือกนะฮะ ร้อยแล้วก็ร้อยตรงรูไหนก็ได้ แล้วก็เอาอาหารหย่อนลงไป แล้วก็ไปดักเอาปลาซิว ซึ่งหมายที่ผมนั่งตกอยู่ตรงเนี้ย ปลาซิวนี่ตักขนาดเน้อ เยอะที่เป่งเลยนะฮะตกจริงหรือไม่ได้เลยแล้วก็แต่ปลากายขึ้นทั้งวัน ก็เลยจะมาลองตกปลากายครั้งแรกจริงๆจังๆในชีวิตเลยนะอุปกรณ์ดิ เนี่ยลงทุนขนมากันเลยนะ แล้วมาดูครั้งแรกของลุงเลสะพายคันกับการตกปลากายนะสี่ชั่วโมงนะหลังจากผมไปทำงานมาเนาะ ก็หลังจากขายของนั่นแหละ <coughs> ก็มีเวลาปกติเป็นช่วงพักผ่อนนะ วันนี้ก็เราก็จะมาพักผ่อนแบบนี้นะครับสไตล์ลูกผู้ชายอย่างเรานะครับผมติดตามรับชมนะฮะอ่ะไปเราไป หาเชือกหาอะไรเอาอาหารไปบอมก่อนเนาะ <coughs> จากนั้นเราก็มา ผสมลำนะลำอย่างเดียวนะ เอาให้มันเหนียวเหนียว เดี๋ยวให้มันเหนียวเหนียวไว้ยำก่อน ง่ายๆฮะ เราก็ไม่เอาเยอะนะแต่ว่าเราจะคัดเอาตัวที่มันใหญ่ที่สุดของเขานะใหญ่สุดก็คงประมาณนิ้วมือประมาณนี้นิ้ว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 ก้อยใช่ไหมนิ้วก้อย ยำเลยลำ ยำใส่ลำไปก่อนเนาะนะครับ ไม่เกินห้านาทีนะ ได้แน่นอนอันละ ฟังดูดีมากเยอะมากเลยข้างล่างนี่เห็นไหมครับเนี่ยนี่ใช่หมดเลยข้างล่างนี่เต็มหมดเลยครับนี่ โลโลโลตัวใหญ่ๆก็มีนะ อ่ะโอเคนี่ครับ อันแรกเลย ใส่ลงก่อนนี่นะ ตัวนี่ ใส่ลงไปอย่างนี้ ก็ปิด อุ้ย เสียบลึกเข้าไปหน่อยอุ๊บถอยมาหน่อยเดี๋ยวเผื่อปลาเข้าไปเยอะอีกแล้ว <coughs> สุโขทัยนี่ปลาเยอะมากนะดงปลาเยอะมาก นี่ครับ อุปกรณ์ แค่นี้เอง หย่อนลงมาเลยตุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปต้องใส่น้ำก่อน ถ่วงน้ำก่อนโทษทีลืม ลืมไปอีโล นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ หย่อนไป โอ้ย มันปุเล่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้มันเต็มๆก่อน ให้มันเต็มๆเดี๋ยวไป นี่แน่พอเต็มปุ๊บมันลงไปเลยครับ แล้วมันก็จะซึมลงไป นี่ลงมาแล้วครับวับโอ้โหในช่วงที่เรารอปลาเล็กเข้าไปในขวดน้ำเราเนาะ ตอนนี้เราไปหาหลักให้ได้ห้าอันนะผมเอาคันเบ็ดมาห้าหลัง เดี๋ยวก็ตีนี่แหละครับเนี่ยตรงนี้เลย ห้าหลังเนี่ยเรียงกันเต็มนี้เลยนะครับผม โอเค หลังจากผ่านไปประมาณสิบถึงประมาณสิบนาทีตั้งเบ็ดนาทีเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ปลากี่ตัว
โอ้โห
ดูนะฮะ ลงไปสองถังนะฮะลงถังแรกก่อนนี่ดูถังแรกก่อนนะครับผม นี่ มาแล้วครับถังแรกนี่ เดี๋ยวเนอะมันเกี่ยวกันอยู่ เดี๋ยว ให้ดูถังแรกก่อน โอ้โหนี่แค่ถังเดียวนะ
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวนะปล่อยไป อีกสายหนึ่ง
เอาถัง
เห็นไหมครับ
ถังไว้ในในรอก
เออได้ได้เดี๋ยวใส่ในลอกให้นะฮะ
แต่เอารอกเอาเอาหน้าเงงไว้นะ
เออได้ได้ได้ นี่เห็นไหมครับ
อืม
ไม่ถึงสิบนาทีดู โอเค
ลอกไม่ลอกไม่เข้าอ่ะมันชอบ อย่างนั้นแหละท่ามัน
ใช่ เข้าแต่ขวดน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเกี่ยวนะครับผม เราเกี่ยวสองตัวนะครับเนี่ยเหยื่อเต็มเลย
อืม
พอเลย เพราะมั่นใจว่าแถวนี้ไม่รกใช่ไหม
อืม
แล้วทีนบอกอืมอีหรอ นี่ครับ ปลาเราก็เกี่ยวข้างหลังนะครับเกี่ยวตรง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 คีบนี่นะ
เออ
เราจะเกี่ยวตรงอุ้ยช่วยหลุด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  ตัวปลาเราจะเกี่ยวตรงนี้นะครับ ตรงคีบหลังก่อนนิดเดียวนะครับผม ก่อนนิดเดียวเขี่ยไอ้นี้ออกก่อน มันจะแข็งแรงสุดคือตรงนี้นะครับอย่าไปเกาะเข้าโดนต้นตัวเขานะครับ เห็นไหมฮะเกาะเข้าจึ๊ก เกี่ยวฮะเกี่ยวข้างหลังนะครับจึ๊ก จึ๊กนี่ เสร็จแล้ว อย่างนี้นะ เดี๋ยวปิดไปก่อนปลาจะออก เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ฮะ ชุดสายก็จะประกอบด้วยตะกั่วอย่างนี้แล้วก็สายชิ่งหน้าแบบนี้นะครับเป็นสายหนีบยี่สิบปอนด์
อืม
โอเคเนาะ ตีเลยครับ นี่นะ นี่ จะตีแล้วครับผม ขออนุญาตแหงนหน้ากล้องขึ้นนิดนึงครับผมมันจะตีแล้วนะฮะไม่รู้มองไม่เห็นฝั่งนู้น ฝั่งผมอยู่หน้ากล้องเนาะหลังกล้อง ไม่มีไงแต่กล้องเราถ่ายเอง ตกเองโชว์เองไป อ๋อชุดแรก ครั้งแรกในชีวิตนะครับไปแล้วครับหนึ่งสองสามเอ้ยหลุดไหมได้ช้างหลุดไหม ไม่หลุดนะ
ไม่รู้
ไม่หลุดครับไม่หลุดนะเห็นอยู่ครับ นี่ฮะ แต่แล้วหน้ารอกที่เราเปิดทิ้งไว้เลยนะครับผม
อืม
หน้ารอกเราเปิดทิ้งไว้นะฮะ เพี้ยนเพี้ยนครับหน้ารอกเปิดทิ้งไว้นะฮะ ปล่อยไว้แบบนี้เลย จริงๆถ้าตรงนี้มันโล่งๆนะเราจะให้มันกองไว้สายเนี่ยนะ นี่ กองเผื่อไว้ ไม่ต้องไปทำอะไรกับสายปล่อยไว้อย่างนี้เลย ให้มันลากไปอย่างเดียวเดี๋ยวขอเนี่ยเก็บสายก่อนครับสายมันลอยลอยน้ำ เดี๋ยวมันจะพันกัน โอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เมื่อกี้คันนี้มีอาการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้มีอาการคันนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้นี่ไปแล้วครับ ไปไปไปแล้วอุ้ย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  พุ่งไปแล้วไปพุ่งไปอยู่นะครับ วัดเลยดีไหมฮะวัดเลยดีไหมฮะวัดเลยลองวัดดูนะครับผมจะลองวัดดูครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ หนึ่งสองสาม วัดเลยครับผม โอ้โห ผมไม่โดนครับ โอ้เจ้า โอ้ลืมปิดหน้าลอก โอ้โห บันเทิงละ ไหนวะโอ้โหเปิดลอกมาอ่อนเลย โอ้ไม่โดนครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ทำไมพันอีกคันนึง โอ้ มันกินคันนี้ครับไม่ได้กินคันนี้ครับโอ้ มันกินอีกคันนึงครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดลอกก่อนหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้โห กิน มันกินอีกคันนึง โอ้โห บักฮาเอ้ย โอ้โห มันกินคันนี้ไม่ใช่คันนี้ครับผมแล้วมันลากมาพันกับคันนี้ โอ้โห สายวิ่งแบบฟื้นออกมาเลยอะ ไอ้อย่างเนี้ย โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหอ่านี่เบอร์ หลอกขี้เมี่ยง โอ้โอ้โห โอ้โห มันมันกินเร็วมากเลยแป๊บเดียวเองอะ โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่ปะ เฮ้ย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  โอ้โห กิ่งไม้ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ไง มันกินซะจนโอ้โห ดูฮะ มันกินคันนี้นะฮะคันคันที่ใกล้ผมสุดเลยผมถึงบอกมันขยับอยู่เมื่อกี้ ดูสิ มันแหละจนพรุนมาเลยนี่ โอ้ปะโทมาห้านี่เนาะ โอ้โห โอ้โหไม่ทันเห็นนะ โอ้ยไม่ทันเห็น กำลังจะตั้งเอ่อกำลังจะมาเซ็ตกล้องครับผม ตะกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นครั้งแรกในชีวิต โอ้ยทำลายผู้ปาก ทำไมจะประขมอ่ะ ทำไมขอตั้งเขากล้องงงๆเอาช่างมาเถอะ เมื่อกี้เนี่ย มันกินคันนี้เนาะ เสร็จแล้วมันก็เงียบไป อันนี้ก็ไม่ขยับอีเนี่ยเสือขยับอีข้างๆนี่ขยับ ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ อันนี้คันนี้มันไหลไงผมก็วัดอีกคันนี้มันเดาโดดอีกคันนี้โอ้ มันจริงๆ ครับ ตอนนี้หายตื่นเต้นแล้วนะฮะปลาเขาไม่กินแล้วเงียบไปแล้วครับผม เมื่อกี้ตั้งตัวไม่ทันคลิปเมื่อกี้ตั้งตัวไม่ทันจริงๆโอ้โหแบบกำลังแบบ กำลังไป set set ขาตั้งกล้องอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็เห็นคันนี้วิ่งก่อนคันแรกนี่นะคันที่หนึ่งนี่นะ แล้วพอคันหนึ่งหยุดปุ๊บคันที่สองวิ่งต่อโอ้โหบันเทิงทีคราวนี้ ก็ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นกันวิ่งว่าจะต้องวัดในช่วงไหนยังไม่รู้เลยนะ ครั้งแรกเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมเพี้ยนๆนะเข้าใจผมด้วยนะฮะ โอ้โหตื่นเต้นมาก คือไม่ได้ตกปลาแบบเรื่องเป็นราวมานานแล้วอะตั้งแต่วันที่มันตกมาไม้ตายเสร็จแล้วก็ปลาตัวเล็กกวนนะนะกวนเสร็จแล้วก็โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยครับจบข่าวเลย แต่เห็นปลากรายโดดต้มตั้มต้มตั้มนะแล้วก็เห็นเหยื่อนี่ตัวเล็กๆโอ้โหเต็มเลยเป็นแสนนี่อยู่ข้างล่างนี่ตอนนี้ ก็เลยเอาเหยื่อเนี่ยมาตกโอ้ยขึ้นตรงนู้นครับนี่เรามีเหยื่อแถวนั้นไหมโอ้ยไม่มี เรามีแค่ตรงนี้นี่หว่าก็ไม่มีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตย้ายคันนั้นนั่น คันนี้ผมว่าผมตีเลาะฝั่งนี้ไปหน่อย เดี๋ยวจะย้ายตีไปตรงกลางๆนู่นนะ เอากลางๆไปเลยนะ หูไปเลยเนาะโอเค พันกันเป็นยุงยางเลยครับผมยุงยางยุงยางรู้จักครับยุงยางครับผม โอ้นี่ไง รอยกัด เห็นไหมครับ เนี่ยรอยกัด โอ้ มันกัดที่หางนะ อันนี้ก็คือหน้าที่เราแล้วครับต้องแกะ <laughs> มันกัดก็กัดไปฮะเราจะต้องแกะนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ <laughs> จะสี่โมงแล้วนะฮะตอนนี้ผมมาตอน เอ่อมาตอนบ่ายโมงนะครับตอนนี้สี่โมงนะฮะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวห้าโมงต้องมูฟแล้วนะครับผม บรรยากาศด้านล่างฮะ บรรยากาศด้านล่าง ทุกอย่างเงียบสงบแล้วตอนนี้ หลังจากที่เอ่อ หลังจากที่บันเทิงอยู่สักสักพักหนึ่งนะฮะสักพักหนึ่ง ผมก็วุ่นวายมากกับการตกปลากรายครั้งแรกถือว่า โคตร challenge เลย challenge มากนะเพราะว่าไม่ไม่เคยตกจริงนะปลากรายตกเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะครับโอ้โหสุดยอด เหนื่อยมาก เหนื่อยไม่ใช่อะไรหรอกครับ เหนื่อยแต่มันพันกัน ความจริงมันต้องประมาณสัก สามคันกำลังดีเนาะนี่มันห้าคันเลยโอ้โห สุดยอดจริงเลย เดี๋ยวลองนั่งอีกสักสักแป๊บหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวตอนห้าโมงผมต้องเข้าไปทำงานต่อนะครับต้องไปเตรียมของอีกนะ อันนี้ก็กำลังจะสี่โมงเย็นนะฮะ โอ้มาตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะ ลุ้นดูสิอีกสักครึ่งชั่วโมงยังดีอ่ะอีกครึ่งชั่วโมงเราลุ้นอีกครึ่งชั่วโมงเนาะ โอเคโอเค ว่าใช่แล้วอุตส่าห์วิ่งมา บัดใจสักคำ เหมือนมันจะระแวงนะมันจะแบบอะไรไม่รู้ มันกระตึกกระตึกกระตึกแต่ไม่ไม่มันไม่เหมือนตอนแรกๆเนาะที่มันไปนะอีสองคันนี่โอ้โหมันไปปูดไปเลยอ่ะ ตอนแรกผมทำสองคอนะแต่ตอนนี้เหลือคอเดียวเพราะว่ามันมันติดกันนะมันพันกันครับข้างล่างมีตอ โอ้ยนู่นออกนู่น เห็นปะ นู่นไกลๆนู่นนะฮะอู้ยเกือบล้ม นู่นนะครับ ออกนู่นออกไกลขนาดเลย นู่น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 ออกออกเป็นฝูงเลย เฮ้อ หมดเวลาครับผม หมดเวลาแล้ว ขออนุญาตเก็บเบ็ดนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเดี๋ยวจะมา แก้มือใหม่ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ ใครที่ดูคลิปถึงตอนนี้เรายังไม่ได้กดไลค์นี่ช่วยกดหน่อยนะฮะ กดไลค์กดไลค์กดไลค์นะครับผมกด subscribe ให้ลุงด้วยนะ วันนี้ลุงก็จะพยายามมาตกปลาบ่อยๆเด้อนะ โอเค วันนี้ ร่ำลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เขียวปับได้สักตัว
Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin. And I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.